นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโห พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ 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 วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโห นะมามีมามะหาลาภา อิติพุทธัสสะสุวรรณังวา ราชตังวาทะนังวา ทีชังวาอัตถังวา ปัตถังวาเอหิเอหิ อาคัจเฉยยะอิติมีมานะมามิหัง